สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมสวัสดีครับวันนี้ผมน้องพัฒนาเกมเมอร์ทีวีนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกมวันนี้วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม OCam นะครับผม ของเก่านะครับ ไมค์เบาโคตร ไมค์เบาเกินนะไม่ได้ยินก็ตอนนี้จะมา ทำใหม่นะครับผม โอเคเอาเริ่มแล้ววิธีดาวน์โหลดนะครับผมไปที่ OCam นะครับเหมือนเดิมนะครับผม โทษครับลืมเปลี่ยนภาษา นี่ครับ OCam นะครับกด enter นี่นะครับ นี่ครับคือกดกดตรงนี้นะครับผม อาจจะสอนไม่ละเอียดกับคลิปแรกนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับนี่คือกดตรงนี้นะครับผมเพื่อดาวน์โหลดนะครับผม กด สองนี่กดไหนก็ได้ก็แนะนำกดอันนี้นะครับผมเหมือนเดิม มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะครับผมรอโหลดก่อน นี่คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้ อ่าใช้นะแล้วก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับผม นี่นะนี่ก็คือช่องของผมนะครับผมเด็กมหัดแคสนะครับผมผมยังไม่ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย คนติดตามโคตรน้อยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค ไม่ใช่หน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้กดตรงนี้ แต่มันคลิกไปเลย กดโอเคเลยนะครับผมกด next นะครับกดนี้นะครับผมแล้วก็กด next ไปเลยนะครับผมผมไม่กดนะครับเพราะถ้ากด next มันจะทำการติดตั้งมันจะอาจจะซ้อนกับแอปนี้นะครับผมโอเคปิดไป นะครับผม อะไรมันจะขึ้นหน้าจอนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะคุณจะเห็นสีเขียวๆนี่นะครับผม นี่สีเขียวๆคือจำนวนหน้าจอที่ต้องการอัดนะครับผม นี่นะครับ ที่เราจะสอนตั้งค่านะครับผม ที่ตั้งค่าสำหรับเครื่องที่ไม่ไหลลื่นนะครับผมให้ตั้งเป็น frame rate นะครับร้อยยี่สิบครับอันนี้เป็นสิบนะครับผม ก็ต่อไปอันนี้ข้ามไปนะครับอันนี้ข้ามไปนี่คือ frame rate อันนี้ตั้งเป็นสี่สิบนะครับผม อันนี้ปุ่มลัดอ๋อคีย์ลัดนะครับผม ก็นี่เป็นแสดงเมาส์ต่างๆคลิกคลิกขวาขุบเมาส์ อันนี้ save นะครับผมแนะนำให้ save มา save ตรงนี้นะครับผมกดนี้ กดนี้ นี่นะแล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ ก็ไม่มีนะ ทีนี้สำหรับหน้าจอนี้ครับถ้าสมมติคุณกดอัดอ่ากดอัดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับผม คุณสามารถเลื่อนได้นะครับผม อ่ะผม stop นะครับไปกดที่ Open เพื่อดูนะครับผมนี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแค่นี้นะครับผม มันขึ้นหน้าต่างตามที่เราต้องการที่เราอ่านนะครับผม โอเคแล้วก็ถ้าการต้องการให้เต็มนะครับผมมาตรงนี้นะครับ กดนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะเต็มนะครับผม ก็ อีกอย่างนึงนะครับถ้าสมมติก็ทำได้เหมือนกันนะครับลากนะครับตั้งมาแบบนี้ก็ลากนะครับผมลากเลยลากลากไปเนี้ยเครื่องเครื่องแหลกนะครับตอนนี้เครื่องแหลก มันก็เลยทำให้แบบนั้นหน่อย นะครับผมสมมติถ้าผมทำจอเต็มนี่นะกดนี้ทำจอเต็มแล้วผมอัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าผม stop open นะครับ มันก็จะเต็มจอ นะครับก็จะเต็มจอ โอเค ก็ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์แปะไว้ที่ใต้คลิปนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ใน Channel ผมด้วยนะครับผม แค่นี้นะครับผม บายครับผม บายบายบาย